สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับคลิปนี้มาดูเกมมือถือนะฮะชื่อเกม Kaden Shojo นะฮะแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Electric Girl หรือภาษาไทยว่าสาวเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับหลายๆท่านน่าจะมีโอกาสได้ดูคันไทยคอลเลกชันนะฮะที่ เป็นเรือรบเนาะแต่ว่าใช้ผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวละครหลักแทนเรือนะแล้วก็ติดอาวุธตามที่ต่างๆเกมนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละคือ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็อย่างเช่นเครื่องปิ้งขนมปังอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นผู้หญิงเลยแล้วก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องปิ้งขนมปังเนี่ยติดอยู่ตามร่างกายอะไรประมาณนั้นแต่อันนี้ก็จะมีหลายอย่างไงเครื่องใช้ไฟฟ้าลำโพงกล้องอะไรอย่างนี้นะฮะมีเยอะแยะแหละก๊อกน้ำยังมีเลย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับหน้าตานะ Kaden Shojo นะครับก็หน้าตาเป็นงี้นะสาวน่ารักเชียวสาวกล้องนะครับก็มีการคำสั่ง clear cache ด้วยเวลาเล่นๆไปแล้วรู้สึกเฮ้ยไฟล์มันเสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็ clear cache ได้ อันนี้น่าจะเป็นการย้ายเครื่องใช่นะครับก็สมมุติเราย้าย ID จากเครื่องอื่นมากดปุ่มนี้นะฮะมันจะมีให้ใส่เป็น ID กับ password นะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมกันต่อว่า ID กับ password ที่จะได้มาตรงไหนนะฮะแต่คือถ้าจะใส่ที่นี่นะฮะใส่ตรงนี้ข้างล่างตรงกลางนะครับ
家電少女。
ลุยเลยนะ Kaden Shojo เสียงก็น่ารักแอปเบล เข้าไปดิ กดนะฮะมีข้อตกลงเบื้องต้นการเล่นเกมนะไม่อ่านเนาะกดปุ่มตกลงเลยนะปุ่มสีฟ้านะ ตกลงเข้าไปเล่นเกมกันเลย ต่อ Wi-Fi ไปด้วยนะมีการดาวน์โหลดข้อมูลด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าดาวน์โหลดเท่าไหร่นะฮะ นี่มีเนื้อเรื่องนะนี่เป็นน่าจะเป็นผู้จัดการนะครับ skip ไม่ได้นะฮะก็ต้องคอยกดรัวๆไป <laughs> โอเคนี้ให้ใส่ชื่อของเรานะใส่เลยนะครับ ส่วนข้างล่างเป็นรหัสชวนเพื่อนถ้าใครเล่นเกมนี้เยอะๆนะฮะก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่ที่นี่ซึ่งเดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีว่าโค้ดได้มายังไงนะผมต้องเข้าไปดูในเกมก่อนผมจำไม่ได้นะครับก็เอาเป็นว่ามีรหัสก็ชวนเพื่อนมาเล่นก็ให้เพื่อนใส่ที่เนี่ยจะได้ของทั้งสองฝ่ายนั่นเองโอเคไปเลย ไม่มีเพื่อนนะตอนนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตะหลิวเหรอเอ้ยมีเส้นเส้นด้วยคืออะไรอ่ะช่างมันแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้คืออะไร <laughs> ต้องมานั่งเดาอีกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนะ
どんな時、
มีกล้องนะจะเป็นกล้องนี่คือจะเป็นตัวหลักที่คอยช่วยนี่ไม้อะไรไอ้ไม่ไม้หนีบนะฮะ
どんな場所、得意な。
ไม้หนีบผ้านะฮะ
なるほど。
อันนี้ไมโครเวฟนะเป็นไงก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า
レンジとオーブンのコラボやってます。料理大得
เป็นตัวละครผู้หญิงแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรก็น่ะติดตามร่างกายนะ
あれ？なるほど。
เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่ามีอะไรบ้างนะไมโครเวฟนะฮะที่เราเห็นปลายกล้อง ไม้หนีบนะฮะเดี๋ยวคงจะมีอย่างอื่นอีกนะเครื่องปิ้งขนมปังอะไรแบบนี้เครื่องซักผ้าทีวีผมว่ามีหมดสมาร์ทโฟนก็ผมก็เคยเห็นแล้ว มันมีการดาวน์โหลดข้อมูลอะไรไม่รู้มาแล้วนะเกมนี้เล่นแบบ puzzle นะฮะ ก็เลื่อน เหมือนเกม puzzle ทั่วไปอ่ะคือเลื่อนให้มันเรียง3อันขึ้นไปก็จะเกิดการโจมตีนะฮะ
魚眼
จะได้แนวนอนแนวตั้งก็ได้แต่ตะแคงไม่ได้นะฮะ
形成された階層。
นี่ ก็เล่นเหมือนเกม puzzle ทั่วไปแหละครับ นี่ก็มีการโจมตีเกิดขึ้นชั่วตายไหมเนี่ยตายนะอ๋อได้เมาส์ไอ้นี่มาเมาส์เปล่าไม่รู้นะตัวเมื่อกี้
必ず勝利の一枚を収めるわ。
ฉากเป็นแบบ 3D นะฮะแต่ monster เป็น 2D นะครับเป็นแค่ฉากนะอันนี้เขาสอนเรื่องการล็อกเป้าฮะอยากจะตีใครก่อนในความเป็นจริงไม่ควรล็อกตัวนี้นะควรจะล็อกเบอร์หนึ่งเพราะว่าอีกหนึ่ง turn มันจะโจมตีเราไง
計算されたすすぎ。焦げグラタン。
อันนี้เขาจะมีบอกว่าเราหมุนได้กี่ครั้งนะก่อนจะเกิดการโจมตีนะก็ออกแนวแบบ turn-based นิดนึงด้วยนะ
計算された脱走。
4 combo ปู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 อะลวงมีระบบธาตุด้วยฮะซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกว่าธาตุไหนแพ้ธาตุอะไรก็น่าจะเหมือนเกมทั่วไปนะไฟชนะ พืชนะฮะอันนี้คือสอนเรื่องฮิวนะก็คือดึงหัวใจนั่นเองไฟชนะพืชพืชชนะน้ำน้ำชนะไฟแสงชนะมืดมืดชนะแสงอะไรแบบนี้นะ อันนี้เดานะเพราะว่า ดูจากสีแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงเกมอื่น อ่ะถ้าเกิดเราทำลายสีอันขึ้นไปมันจะเป็นการโบนัสทำลายทั้งแถวนะ เอฟเฟกต์อลังการใช้ได้ ลูดลงอ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันไม่เล็งตัวนี้ก่อนตัวนี้มันถึกนั่นเอง อันนี้ถ้าเกิดเล่นไปสักพักจะมีโบนัสนะฮะก็เป็นการกดใช้ skill นั่นเอง laser beam โหโดนทั้งตี้นะฮะท่านี้ของตัวละครกล้องนะฮะ น่าจะเป็นลำแสงแฟลชอะไรแบบนี้ <laughs> อ้าวอย่าค้างเนี่ยถึงบอสแล้วนะ Boss Battle โอ้นี่เจอเครื่องวัดไข้นะฮะของอุปกรณ์ของหมอนั่นเองนะ
計算。焦げ茶碗蒸し。焦げ
อ๋อที่เงียบไม่ใช่แล้วนะใช้สมาธินี่ cooldown ของตัวละครนี้เปิดแล้วใช้เลย
Burning Everything。
หมด turn แล้วเหรอวะ โอ้โหตีกันสนุกสนานปูมปังปูมปังนะ พยายามหา4อันให้ได้คือเกมนี้ มี cooldown เวลาด้วยนะเพราะนั้นก็รีบทำลายนะไม่ใช่ว่าเลยเหย
計算。
มันจะมี cooldown อยู่ก็ทำลายให้ได้มากที่สุดตาม cooldown นะตอนแรกผมนึกว่าเป็น turn จริงๆไม่ใช่ turn นะ มันเป็นแค่การสอนเฉยๆจริงๆมันเป็นเวลานะประมาณ6หรือ7วิในการต่อสู้แต่ละ turn นะครับ เรียบร้อยมีบอกด้วยใครได้ MVP นะ นี่ level up แล้วนะ โอ้เลเวลขึ้นกระจุยแล้วครับถ้า MVP เลเวลขึ้นเยอะกว่าชาวบ้านเขานะถ้าเป็น MVP นะครับเอาได้การ์ดใหม่มาเฮ้ยตอนที่เราได้มาเนี่ยได้เป็นเมาส์ใช่ไหมแต่พอเรากลายมาเป็นพวกเราเนี่ยจะเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะผู้หญิงโผล่ขึ้นมาแล้วเมาส์ไปอยู่ตรงไหนของผู้หญิงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะสอนจบแล้วเหรอ จริงดิ โอเคอันนี้มันจบช่วง prologue อันนี้เขาก็ บอกว่าอยากจะดาวน์โหลดเกมเนี่ยแบบไหนนะฮะจะดาวน์โหลดแบบ ข้อมูลคือดาวน์โหลดทั้งหมดอ่ะก็แนะนำว่าให้ต่อ Wi-Fi แล้วกดตัวนี้เพื่อที่จะได้โหลดเกมทั้งหมดนะครับเวลาเราเล่นต่อจากนี้เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาโหลดอะไรอีกนะไม่ต้องโหลดกระปิดกระปอยนะฮะก็ใช้เวลาในการดาวน์โหลดสักพักใหญ่เหมือนกันก็เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันครับ โอเคก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใช้เวลาสักพักใหญ่เหมือนกันนะอ่ะโอเคเราก็มาดูต่อนะว่าเกมนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับรู้สึกว่ามันจะจบ ช่วง prologue แค่นี้เนาะมาดูนะอันนี้ก็เป็น EXP Energy นะใช้ในการลง dungeon นะตังแล้วก็เงิน cash นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข่าวสารอันนี้เมลนะครับน่าจะ เวลาได้รับของขวัญอะไรเงี้ยน่าจะมารับที่นี่นะ อันนี้เป็นเดี๋ยวนะมันยังไม่จบนี่หว่ามันให้ไปกดที่ตัวละครนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูพวกนี้นะอันนี้อันที่4เมนูที่4นะฮะมาดูก็คืออะไรมันใช้เป็นคันจินะฮะ คาชาปองนะเบอร์4นะก็จะมี2แพ็กเกจเปิดฟรีอันแรกนะอันนี้เราไม่มี energy เลยไม่เงิน cash เลยนะแล้วก็มีแพ็กเกจแบบเปิด10ครั้งด้วยนะแต่ไม่เห็นมันบอกว่าลดราคานะหรือแถมอะไรยังไม่เห็นนะ skip ได้นะนี่ได้อุปกรณ์อะไรครับเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อเครื่องทำกาแฟนะครับระดับ R นะครับ rank R นี่
いやはや、バタバタしちゃってすいません。
จริงๆมันจะมี skill บอกนะครับว่าเป็นอะไร leader skill คืออะไร skill คืออะไรต้องอ่านภาษาญี่ปุ่นออกนิดนึง
遠くを映せる望遠レンズ、
ต่อมาให้ทำอะไรอีกไหม
視野の広い広角レンズ、
นี่ให้กดที่เมลนะรับของ
どっちが私に似合うと思う？
ไม่ได้มันแค่บอกเฉยๆว่ากดอะไรได้บ้างมันไม่ได้สอนเลยนะอันนี้ login bonus นะครับโอ้ได้ rank SR เลยนะ
お疲れ様です。工場長、本日のログインボーナスです。
login 1 4 5 7 7 ครั้งได้3ใบนะครับเอาตัวละครตัวเดียวกันมาบวกกันมันจะได้โบนัสนะครับ
もう、
ก็น่าจะทราบแหละมันเป็นเกม
オートって言ったって限界はあるんだからね。たまにはリードしてよね。
การ์ดนะฮะที่ ลักษณะเกมการ์ดในเกมมือถือเนี่ยจะมีค่อนข้างคล้ายกันโอ้โหนี่มีอีเวนต์บาร์เลยอีเวนต์มือใหม่แคมเปญ release โอ้โหแจกของทุกวันนะฮะเจ๋งเจ๋งอ่ะ มาดูทีละอันเลยนะรับของขวัญนะครับนี่ก็จะมีกดตัวนี้นะรับทั้งหมดได้นะหนูได้การ์ดและ SR มาตั้งแต่ต้นเกมนะครับดีมากดีมาก เดี๋ยวออกก่อน อันนี้อะไรเนี่ยมันขึ้นอันหนึ่งน่าจะเป็นภารกิจนะครับ เอ๊ะ มี3อันเลยเข้าไปดูทีละอันครับนี่อะไรเนี่ยอ๋อ tutorial ผ่านเรียบร้อยแล้วได้รับรางวัลมานะครับ โอ้โหมีของเต็มเลยเป็นรางวัลนั่นแหละเวลาเราเข้ามาเล่นโอ้ดูดิแค่ผ่านด่าน2อ่ะ J Factory ด่าน2ได้การ์ด SR ผ่านด่าน4ได้การ์ด SR คือมันแจกง่ายอย่างเงี้ยมันมี quest แบบเยอะเลยเนี่ยดูดิ อ๋ออันนี้เป็นภารกิจนะเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็แจกนะครับเจ๋งเลยอ่ะเอ้ยแจกเยอะและแบ่งเป็นหลายหมวดด้วยนะไอการน้ำร้อนนี่คืออะไรเนี่ย กดดูก่อนนะอ๋อคือตัวละครจะมีเรื่องของ story ก็เข้ามาดูได้ก็จะได้รางวัลนะฮะ main story แต่ตอนนี้เราไม่มีการ์ดซึ่งต้องเอาการ์ดที่แบบดีๆอ่ะมันจะมี story ประจำการ์ดซึ่งมีทั้ง main story และ side story นะถ้ามันมีสัญลักษณ์ขึ้นมาให้อ่านเมื่อไหร่ก็รีบไปอ่านซะจะได้รางวัลนะครับ
遠くを映せる望遠レンズ、
มาดูด้านล่างนะอันนี้ข่าวไม่ต้องพูดถึงนะ
視野の広い広角レンズ、
อันนี้ก็จะเป็นโรงงานก็คือหน้าแรกนั่นแหละอันที่ 2เป็น quest นะครับ
どっちが私に似合
ก็ไปลุย quest นะก็เหมือนกับที่เราต่อสู้เมื่อกี้นั่นแหละ quest ก็จะมี2ประเภท quest ทั่วไปกับอีเวนต์นะครับกดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนได้นะเนี่ยตรงเนี้ยสลับไปสลับมาได้อีเวนต์ตอนนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์นะแล้วแต่ช่วงเวลาโหอีเวนต์นี้ยาว22วันเลยมีโอกาสได้ตัวละคร3ตัวนี้ครับ และอันนี้ก็จะเป็น quest 22 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้22วัน22ชั่วโมงฮะนี่เป็น quest ได้เงินนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะ quest นะ อันที่3อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการตัวละครอันแรกเป็นการจัดตี้ครับ ก็มีคำสั่งมาโตเมเตะ จัดให้สมดุลนะฮะกดเลย อ๋อไม่ใช่มันให้เลือกนี่หว่าเวนเดี๋ยวก่อน ให้เลือกเลยอะว่าเราอยากจะได้ใคร อยู่ในตี้บ้างนะครับ เดี๋ยวมีวิธีเรียงไหมมีนะมีการจัดเรียงด้วยครับอยู่ปุ่มเขียวๆเนี่ยเรียงตามความ rare ดีกว่า rarity นะจะได้ rank สูงๆจะได้มาก่อนนะเลือกเลยมี5ใบครบ ใช้คอร์สแค่23เองนะมีตั้ง42อันนะไม่มีจัดอัตโนมัติผมกดผิดนะอันนี้หมายถึงว่าจัดเรียงพร้อมกันทั้ง5ตี้ทั้งตี้ทั้ง5คนแต่ถ้าเกิดกดที่ตัวละครมันจะจัดทีละตัวไงมันไม่ได้ไม่สะดวกเท่ามาโตเมเตะมาโตเมเตะก็คือจะ จัด5ตัวพร้อมกันนะครับนี่คือการจัดตี้เนาะมันมีหลายเมนูเดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละนี่คือการอัปเกรดการวิวัฒนาการการขายและการขยายนี่ดูรายละเอียดของการ์ดซึ่งมันเหมือนเกมการ์ดทั่วไปนะเอามาลองดูวิธีการอัปเกรดกันดีกว่า ซึ่งเข้ามาครั้งแรกมีการสอนตลอดนะเอาอัปเกรด rank SR แล้วกันเนาะ แล้วก็เลือกวัตถุดิบนะครับการ์ดไหนไม่ได้ใช้มีการ์ดเดียวก็เลือกไป นี่นะกลายเป็นแค่เลเวล2เองแม่ต้องหาการ์ดวัตถุดิบมาเยอะ
コードが良くなった。
ไอ้นี่โทรศัพท์มือถือนี่ว่า การที่เรามีอ่ะเป็นโทรศัพท์มือถือนะอ่ะอันนี้คืออันที่2อ่ะเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับเพิ่มเลเวลอันที่3เป็นการวิวัฒนาการก็ต้องอัปเกรดให้เต็มก่อนให้ตันก่อนนะครับแล้วมันก็จะมีบอกว่าต้องใช้การ์ดอะไรในการวิวัฒนาการก็จะได้เลเวลสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็มีบอกว่าการ์ดทั้ง deck ของเราเนี่ยมีตัวอะไรบ้างที่วิวัฒนาการได้แต่เราไม่มีการ์ดในพวกวิวัฒนาการเลยเนี่ยมันจะเป็นการ์ดหน้าตาแบบนี้นะ จะมีหลายธาตุนะครับมีหลายระดับความ rare และใช้ตังค์จำนวนหนึ่งด้วยเลเวลต้องตันด้วยนะอ้าว อ๋อขอโทษครับมีหน้าจอซอฟต์แวร์อัปเดตโผล่ขึ้นมากลางคันนะแย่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 โผล่ขึ้นมาทำไมไม่รู้นะ <laughs> ออกก่อนออกก่อน นี่คือวิวัฒนาการนะขายนะมาดูขาย ก็เลือกการที่ไม่มีการเหลือนะฮะก็ขายไม่ได้ก็คือการขายแหละ อันสุดท้ายดูรายละเอียดของการ์ดนะครับก็จะมีบอกนี่นะว่าเรามีการ์ดกี่ใบกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ นี่นะฟังเสียงได้นะครับแล้วก็ซูม
スワイプスワイプ。何でも言って工場長。
ดูการ์ดได้นะฮะเฮ้ยออกไงวะ
スマートにバンバン解決しちゃうから。
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ออกกดย้ำๆล็อกการ์ดได้เพื่อที่จะไม่ให้เอาไปขายนะฮะ นี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่คือเปลี่ยนดูรายละเอียดนะครับ อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็เท่านั้นแหละออกมาออกมา <laughs> หมดแล้วนี่ก็จะเป็นหมวดของตัวละครนะฮะอันที่สี่เป็นคายสปองนะมันก็เปิดไปแล้วรอบนึงอ่ะเปิดอีกทีดิ ดูดิจะได้การ์ดอะไรนะไม่อยากได้ R อยากได้ SR ขึ้นไปนะครับ เอาได้ R เหมือนเดิมอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไดไม่ใช่มาที่อะไรอ่ะที่ใช้คู่กับไดอ่ะไม้
美しいカード。
อะไรอ่ะ
うん、
หวีผมอ่ะแต่ว่าอันนี้ที่เป็นลอนๆผู้หญิงจะใช้กันนะผู้ชายไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ยกเว้นคนที่ผมยาวจริงๆนะ โอเคนะแล้วก็จะมีลักษณะการเปิดโดยแต้ม point ด้วยนะวันมันแถมวันหนึ่งหนึ่งอันนะก็อย่าลืมมาเปิด ได้วันละครั้งนะนี่อะไรเนี่ย โกม ขนตาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้ว point ใช้100 point นะตอนนี้เราไม่มีสัก point แล้วเอามีแค่5 point เอาแบบน่าเปิดฟรีวันละอันแล้วก็ใช้แต้ม point นะครับ อันนี้คือการจะปองเนาะอันต่อมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ shop นั่นเองซื้อของนะมาดูอัตราแลกเปลี่ยนกันดีกว่าอันนี้ก็ถามอายุครับว่าอายุเท่าไหร่ถ้าอายุต่ำกว่า16เนี่ยจะวันหนึ่งเนี่ยจะเติมได้แค่ 5,000 เยนเท่านั้นก็ตอบ20บวกไปแล้วกันจะได้เติมได้เยอะอัตราอยู่ที่120 เยนต่อ5ชิ้นนะครับต้องใช้แพ็กเกจโอ้ยนี่ยิ่งซื้อเยอะยิ่งแถมต้องใช้แพ็กเกจอันนี้แหละถึงจะคุ้ม ในการที่จะเปิดคาชาปอง1ครั้งนะใช้25เพชรนี่แม่แพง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 อันที่2อะไรเอ่ยอันนี้เพิ่มช่องอ๋อนี่เพิ่ม stamina แต่ตอนนี้ stamina เต็มอยู่ไม่จำเป็นต้องมาซื้อก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเพิ่มช่องเก็บการ์ดแล้วเกมนี้มัน เต็มสูงสุด300ช่องแต่ตอนนี้เราเต็มแค่50ช่องนั่นเองก็มาเพิ่มช่องเก็บการ์ดได้นะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น option นะครับก็เรียงทีละเมนูเลยเนาะอันแรกเป็นข่าวสารนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดดูก็ได้อันที่2เป็นเรื่องของเพื่อนนะครับก็จะมีบอกว่าเพื่อนเรามีใครบ้างใคร add มาบ้างซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะฮะว่างเปล่านะครับ add เพื่อนได้20คนนี่เป็น ID ของเรานะครับจำไว้ด้วยอยากจะ add เพื่อนจาก ID ก็เข้าที่เมนูที่2นะครับแล้วก็เอา ID เนี่ยให้เพื่อนใส่นะครับจะได้หากันได้ง่ายๆนะ อันที่ถามเป็นเมล นะฮะ ค้างๆไงไม่รู้ฮะ อ๋อเป็นอีเมลคอยบอกเฉยๆครับว่าเราได้การ์ดได้เกิร์ดอะไรมั่งเหมือนเป็น log อ่ะ อันที่3อันนี้เป็นรหัสชวนเพื่อนครับเบอร์3อันนี้นะครับนี่เป็นโค้ดชวนเพื่อนนะใช้ได้ทั้งหมด10คนเท่านั้นที่ add มาหาเราแล้วจะได้ของนะเราสามารถ add หาเขาชาวบ้านเขาได้อันเดียวนะเอาโค้ดตรงนี้ให้เพื่อนใส่ตอนต้นเกมนะเพื่อนๆน่าจำได้ที่มันจะมีใส่ชื่อกับใส่โค้ดก็เอาโค้ดตรงนี้แหละไปให้เพื่อนใส่นะฮะ ใส่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ตอนแรกใส่ที่นี่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เกมนี้ผมไม่ได้เล่นนะฮะเพราะนั้นก็ท่านผู้ชมหาคนที่เล่นจริงๆจังแล้วไปแลกกับเขาดีกว่านะครับอันนี้ไม่ต้องมา add หาผมนะผมไม่ได้เล่นนะครับ ต่อมาเป็นโปรไฟล์ของเรานะฮะก็ แข่งไปกี่ อะไรนะมีการ์ดกี่ใบ Energy เท่าไหร่อะไรแบบนี้ซึ่งอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็เข้ามาดูเล่นๆได้ขำๆได้นะฮะ แคตตาล็อกอันนี้ก็จะโชว์การ์ดที่เรามีนะครับตอนนี้มีแคตตาล็อกกี่อันแล้วเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นข้าวของเครื่องใช้อะมันก็น่าจะมีเยอะเหมือนกันนะโอ้โห เยอะเหมือนกันครับ ไม่ได้เป็นพันนะคือพอมันถึงเลข150แล้วมันขึ้นเป็นหลักพันนะก็น่าจะประมาณ160 170ใบนะตอนนี้นะครับ ต่อมาอันนี้อันที่5นะฮะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อเพชรครับ อันต่อมาเป็น option นะฮะ ก็ปรับอะไรได้บ้างปรับเสียงอันนี้ก็ push notification นั่นเอง เวลา มีenergy เต็มให้แจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์ไหมแคมเปญมา quest มาอะไรอย่างงี้ปิดไว้ก็ได้ถ้าไม่อยากเปลืองแบตนะ หลังจาก option มีอะไรอีกมี support serial code อันนี้อะไรเนี่ย เว็บนะใช่ป่ะอ๋ออันนี้ย้ายเครื่องฮะ อ๋ออันนี้ย้ายเครื่องเดี๋ยวเมนูมันไม่ได้เขียนว่าเป็นเมนูย้ายเครื่องเหมือนเกมอื่นฮะด้านล่างของ support นะครับ ก็นับเอาแล้วกันเนี่ยที่เป็นคันจิอันเนี้ยนะตัวอักษร4ตัวตรงนี้นะฮะเป็นการ ย้ายเครื่องนะฮะซึ่งเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเป็นลักษณะของ ID Password ให้เรามาใส่ ID Password ที่นี่นะครับมีข้อแม้อย่างเดียวคือ Password เนี่ย อ๋อโทษทีไม่ได้ให้ใส่ ID ให้ใส่แต่ Password 8 ถึง 16 ตัวอักษรนะฮะเดี๋ยวผมใส่ได้1 1 1เอา1 2 3 4 5 6 7 8แล้วกันใส่ให้ตรงกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะ alphabet แม่เอาในการ A แล้วกันเอา A 1 2 3 4 5 6 7อ่ะได้นะผ่าน A 1 2 3 4 5 6 7อ่ะ ก็ตั้งให้ตรงนะมี alphabet 1ตัวเป็นอย่างต่ำนะแล้วตั้ง8ตัวเป็นอย่างต่ำถึง16ตัวอักษรตั้งให้เหมือนกันแล้วกดโอเคมันก็จะ gen ID มาให้ จำ ID นี้ไว้แล้วก็ password ที่ตัวเองตั้งเนี่ยไปใส่ตอนที่เริ่มเกมนั่นเองนะที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละว่าเฮ้ยถ้าเราเอา ID มาเนี่ยต้องมาใส่ที่นี่นะก็อย่าลืมไปดูนะครับ หวังว่ายังคงจำกันได้อยู่ ต่อมาก็เป็น Serial Code ได้จากพวก Pre-Register แล้วก็กิจกรรมต่างๆของในเกมนะพยายามไปดู Twitter ของเขาอ่ะ Twitter คือเกมญี่ปุ่นเขาได้ใช้ Twitter เป็นหลักไงไม่ค่อยได้ใช้ Facebook เท่าไหร่นะก็ไปลองติดตามดูแล้วกันว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะกลับไปสู่ title นะฮะอันนี้คือกลับไปหน้าแรกและอันนี้ก็จะเป็นพวกข่าวส่งข่าวสารนะฮะลิขสิทธิ์เรากลับไปหน้าแรกดูดีกว่า
家電少女。
อ้าวไอคำสั่งไอ้นี่หายไปย้ายเครื่อง <laughs> เวรกรรมนะฮะก็จริงๆนะเกิดเพิ่งเล่นครั้งแรกยังไม่ได้เข้าไปในเกมจะมีปุ่มนี้นะครับก็ถ้าเกิดปุ่มนี้ไม่ขึ้นมาแล้วก็ลอง clear cache ดูนะผมลองดูดิ clear cache ดูดิ ได้ปะ ไอปุ่มนี้จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ลองดู learning by doing อ้าวแม่งดาวน์โหลดใหม่เลย อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเอาเป็นว่าเสียเวลาท่านผู้ชมด้วยเสียเวลาผมด้วยถ้าเพื่อความชัวร์ลบแล้วลงใหม่แล้วกันถ้าไอ้ปุ่มใหญ่เครื่องไม่ขึ้นนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะกับผมนาย Shorty Bluejova ก็ขอตัวลาเกมนี้ไปก่อนนะครับก็ถือว่าเกมแปลกดีอะจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้จำได้ภาษาอังกฤษ Electric Girl นะเป็นของสาวเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะก็ แทนที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นผู้หญิงแล้วก็ติดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปตามส่วนต่างๆของร่างกายแทนนะอย่างเช่นกล้องอะไรอย่างนี้ก็กล้องเอามาติดตรงพุงอะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวจริงๆนะครับแล้วก็จะการต่อสู้เนี่ยเป็นแนว puzzle นะฮะแล้วก็มีระบบ RPG เข้าไปเรื่องของการ์ดนะฮะการอัปเกรดการ์ดวิวัฒนาการการ์ดอะไรอย่างนี้ซึ่งถือว่าเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะฮะกับผมนาย Shorty Bluejova อย่าลืมมาติดตามนะ Facebook Fanpage No Name Gaming TV ด้วยนะติดตามข่าวสารเกมเก่าเกมใหม่เกมที่ผมจะทำรายการที่ผมไม่ทำนะฮะที่นั่น No Name Gaming TV Facebook Fanpage นะฮะ อีก2แฟนเพจที่จะฝากไว้เป็นพันธมิตรกันMobile Game Caster Thailand แล้วก็เกมมือถือญี่ปุ่นนะฮะเพราะนั้นฝากไว้เลยทั้ง3แฟนเพจนะติดต่อผมติดต่อที่ No Name Gaming TV ครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ